สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน เจอแล้วนะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ นี่ เจอแล้วนะครับ โอ้โห
ค่ะพบกับช่องฮอกกอก
นี่ครับ
ไงนะ
คนนี้เลยที่ขาดไม่ได้นะครับนะขาดไม่ได้เลยในกระบวนการยุติธรรมครับนะครับ
ช่องหมายเลข19นะพ่อเปา
โอ้
เมื่อเช้านี้หนึ่งนะ
โทษโทษโทษทีฮะ
เมื่อเช้านี้
เป็นไรครับฮะโดนอะไรโดนอะไร โดนอะไรบอโดนอะไรครับ โดนอะไรเนี่ยทำไมคำงับคำงอนอยู่เนี่ย
เออมันจะออกเป็นจังหวะเดี๋ยวค่อยบอกโดนอะไร
ไม่ว่ายังไม่ได้ตื่นนอนใช่ไหมเนี่ยสลืมสลืออยู่ นี่นะครับ
ไม่ได้
เออเรียกไม่ได้ใช่ไหม สวัสดีครับ นี่แม่มาต่อยสวัสดีครับ โอ้ มาผม
เพราะว่าคุณปู่นอนโรงพยาบาล
อ้าว นี่อีกหนึ่งช่องครับสวัสดีครับ
นะเด้
นี่มาแล้วครับ
สวยไหม
นี่รวมทีมเลยนะครับ ทางยูทูบเบอร์มาแบบนี่กันเลย
ยังไม่ได้กินอะไรเลยไม่มีเวลาแม่
โอ้มาถึงนี่ก็ค่ำแล้วเนาะ
ใช่ค่ะมันดึกแล้วนะคะ มาถึงก็ดึก
แถวนี้วัดอยู่ไกลอยู่นะ
อันนี้ไม่รู้จักเลยใคร
ค่อยไม่เคยรู้จักเจ้าเลย เออ ค่อยไม่อยากเจอฮอตเจ้าพ่อมแหละ
มา
เออ
แล้วส่องทำไมอ่ะ
เอาค่อยไม่ได้ส่องเจ้าก็ส่องก็ก๊อกนิวนู่นน่ะ
ใช่ซามนเด้
อยู่ในรถอยู่แม่
โอ้มันลงมา
อืมแน่เสือจัดการเลย อย่านะ ค่อยมีเสือมานะวันเนี้ย
วันนี้มันไม่ใส่ชุดงามมานี่เสือเนาะ
อ้าว ชุดงานก็ใส่เมื่อวานแล้วเลย
FC รู้ไหมครับว่าแม่สมอนี่กลัวอะไรมากที่สุดครับ เขาไม่ได้กลัวอะไรเลย เขากลัวอยู่คนเดียวนู่นแหละเสื้อเหลืองอะ
กล้องยิ่งเขายิ่งชอบ
กลัวสุกกลัวพี่เสือ
แต่สีสันของเรา
สีสันสีสันนะ
เสือน่ะมาที่หนึ่งใช่ไหม
มาที่หนึ่ง
เสือน่ะมาแต่เช้าแล้วฮะโอ้มาแต่เมื่อวาน นี่
ก็ไป
เป็นบรรยากาศนะครับที่
อยู่
เออสำเนียงนะแอกนะโอ้
อันนี้ลูกชาย
เหรอ
หาสู่เอวสิฮะ
นี่สีสันเลยนะครับแม่สมร
นะแม่เอาอย่างมาฝากลูก
ก็ได้มีนางได้
เอา
ก็
ว่าจะถามของฝากลูก
อ่ะแกไม่ถามอะไรหรอกแม่สมรอ่ะยังใส่แกหิวข้าว
อยากกินข้าว
แกมีอยู่สองอย่างถ้าไม่กินข้าวก็ง่วงนอน
ใช่
วันนั้นเจอยาเข้าไปกี่เม็ดนะสลึมสลือเลย
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวอยู่เลย ทั้งวันเลย นอนทั้งวันครับนะอันนู้นก็จะเป็น ช่างตั้มนะครับ ช่างตั้มพี่พอลลี่มาแล้วนะฮะช่างตั้มคุณพอลลี่ก็มาถึงเช่นกันนะเชฟยัน จักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะครับ แล้วก็พี่พงศ์ก็ก๊อกนิว นะ นี่ ดูครับไปตามดูข่าวครับว่า มีอะไร นะครับ นี่ดูว่าตรงนี้มีอะไรดี
ใครเรียกเราอยู่ด้านหลัง
นะ <laughs> โอ้โห
สวัสดีครับเป็นไง
นี่ โอ้โห
ท่านบอกว่า
สวัสดีทุกท่านผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับ
ครับ
สวัสดีสวัสดี
<laughs>
นี่ท่านผู้ชมก็กล้องนิวมาจับหามผมจะฟ้อง
ฮะ โอ้โห
โอ้
ไม่น้อยมาอยู่บอก
เห็นยาย
มาครับ
เมื่อเช้าเห็นถามยายสมรว่าจับของตัวเองหรือเปล่า
สบายดีไหมครับ
<laughs>
ผมดูอยู่นะผมดูอยู่
เออ
ดูมาตลอดทางเลย
เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์คนดังใน
ก็เลยลองจับดูว่ามีให้จับหรือเปล่า
เอ้าพร้อม
โอ้ย
เอาสัมภาษณ์คนดัง
ผมก็จะสัมภาษณ์แบบหล่อนๆเลยนะเพราะว่า
อ่ะ
อะไร
เดี๋ยวกันนะ
อย่าเล่นประเด็นนะเพราะไม่อยาก
ขอคลิปด้วยนะ
เอาเลยเอาเลย
<laughs>
เอาขึ้นหน้าหน่อยหนึ่งลูก
เออ
เจริญพรนะโยม
<laughs>
คุณอย่าวอกแวกนะ
หันหน้ามาทางนี้สัมภาษณ์แล้วหันหน้าใส่กล้องนี้
เว้
กล้องเขาอยู่นี่
เอากล้องนี้ทางนี้
คุณก็ไปทางนี้สิ
อ่า
คุณอย่าเล่นเขาจะไม่เสร็จเนี่ย
อ่า
อะไรจะเล่นประเด็นอะไร
ก่อนแล้วใช่ไหม แล้วก่อนนี่
โอ้เราได้ป้ายดีนู่นโพลิส
ผมเป็นมิตรแล้ว ครับสวัสดีครับ
ยัง
สวัสดีให้ครบทุกกล้องนะ
สวัสดี เออ
เอาทำไมย้อนแสง
เออ
มันก็ย้อนแสงวะเนี่ย
เอา
เอาเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ย
ไม่ได้แกล้งจริงๆ
กลัวแต่ตัวเองหน้าเหี่ยว
โอ้ยเนาะ แล้วทำไมมันดำๆไหมผมงงมากเลยเนี่ย
เอามาทางนี้แหละเอาจากกีมากล้องลุงนี้ก็ได้เอา
โอ้ยจะครบแล้วเนาะนี่
เอาจากกีมากล้องนี้เหรอกล้องนี้เหรอกล้องนี้ชัดสุดละ กล้องนี้ชัดสุดละ นี่ชัดสุดละ
8 นาทีแล้ว8 นาทีแล้ว
เออ
เดี๋ยว
เร็วๆ
จะครบแล้วฮะ
ก่อน เดี๋ยวผมมาไปตรงนี้ดีกว่ามาเลย มาเลย
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยนะครับ FC เอ้ย นะครับเจอเชฟยันนี่ไปเลยนะ
มันจะได้ไม่เสียเปรียบกันว่าต่างคนก็ต่างตากแดด
โอ้ถูกแดดปั๊บรอเลย นะครับรอ
โอ้ ยอย่าแกล้งผมไหมล่ะ
<laughs> อ่า
อะไร อะไร
เวลาเราสัมภาษณ์นะ เราต้องพูดออกจากใจตัวเอง
ว่าไง
มันจะไม่เป็นทางการเพราะว่าคลิปผมจะไม่เป็นทางการ
จะเล่น
ไม่เล่นเอาเรื่องจริง
โอเค มา
คุณพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วสวัสดีท่านผู้ชม
สวัส
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่สกิดข่าว3นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมเจอนะครับ เขาเรียกว่าบุคคล ในข่าวท่านผู้ชมเป็นตัวละครนะครับในคดีน้องชมพู่ก็ว่าได้ท่านผู้ชม
โดนไป 50
สวัสดีเปาบุญจินนะครับผม
ไม่ใช่มาด้วยกันบ่
อ๋อ ผมนะครับ
จะมาเล่นตลกหรือจะมาทำข่าวเนี่ย
เออ
เป็นบุคคลในข่าวนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมตัวเล็กๆขนาดนี้ หนูอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุ21ครับ
21นะครับ
แล้วก็ได้ไปห้า
เดี๋ยวยังไม่ถามยังไม่ตอบ มาติดตามชีวิตลุงพลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
โหตั้งแต่แรกๆเลยนะ
ตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ใช่ ตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะ18มั้ง2-3 ปีแล้วใช่แล้วก็ไปที่นู่นนั่นโอ้ยโดนไป
18
ห้าเรื่องเลยนะ
ท่านผู้ชมลมครับเขามาติดตามคดีน้องชมพู่นะครับคดี น้องชมพู่ด้วยเป็น FC ลุงพลด้วยตั้งแต่อายุ18ปี
ตั้งแต่ตอนนั้นผมจำได้ผมโพสต์ใน Facebook นะ
Facebook ก็ช่วงนั้นกำลังดังนะครับเนาะ
ตอนที่ลุงโดนอะไรนะเกี่ยวกับหลายๆใช่ไหมที่ว่าดูเขาดูเราเสียอะไรประมาณเนี้ย
ครับเพราะว่าช่วงนั้นท่านผู้ชมจะบอกอะไรให้นะครับจากกรีแบ่งปันรอยยิ้มนะครับตอนนี้ก็ยังมีเพจอยู่ใช่ไหม
ผมก็เริ่มใช่ มี Facebook อยู่
มีเพจอยู่เพจเขาดังมากแล้วก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าเด็กคนนี้นะครับเด็กตัวน้อยๆคนนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม
เขาเขียนอะไรนี่เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่มากนะครับจนนะครับเขาได้มาเปิดตัวเป็นยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็มีคนเห็นตัวเขานะครับว่าเอ้ยมันเด็กนี่หว่านะครับเขาก็เลยบอกว่าเอ้ย ไอ มันเด็กเกินไปหรือเปล่าเขาก็เลยโชว์สปิริตนะครับแบบเขาเรียกว่าท้าคนดูว่าเด็กเนี่ยจะมีความสามารถ
ยุคใหม่ไง
ทำข่าวพวกนี้ได้หรือเปล่าวิจารณ์ข่าวได้หรือเปล่า
อ่า
สุดท้ายท้ายสุดนะครับท่านผู้ชมเขาวิจารณ์ข่าวออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือเป็นการโพสต์นะครับท่านผู้ชมโดนไปกี่คดี
ห้าก็ดี
5 คดีนะครับตัวน้อยๆท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ห้าคดี
คดีหลักๆนะครับเป็นคดีเกี่ยวกับ พาดพิงถึงบุคคลตัวละครตัวหลักในคดีน้องชมพู่
ครับแล้วก็
เช่นบักอะไร พูดได้ก็พูดพูดไม่ได้ก็ต้องพูด
พี่แป้ง
พี่แป้งไอพี่แป้งไอ้นั้นอยู่พัทลุง
เออ ฮะอ๋อเออคนเดียวกัน
คุณหันหน้ามามองนี้ลองพูดตาม
อ่าฮะ
บักแต่
จะไว้เล่นเลย
วาย
เออ
วาย
นัด
เออ
เขา
โอ้ย
ตอนนี้ก็จบ
เดี๋ยวมันจะหยาบมันจะหยาบ
ไม่เป็นไรจบกันหรือยัง
ได้ได้ จบหมดแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ผ่าน
ไม่มีปัญหากันเลย
โดนมาห้านะแล้วก็ของสารวัตรคนจีนแล้วก็
ไม่เยอะเอาคดีบักแต่นี่จบไปแล้ว
จบหมดแล้วจบหมดแล้ว
ของแม่น้องชมพู่จบยัง
จบหมดแล้ว
จบแล้วมันคือไม่มีอะไร
โอเคนะครับ FC ก็เจอกัน
ไม่มีอะไรแล้ว
ของพี
ใหม่ในคลิปห่น้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นน้องจักรีที่เป็น
อัจฉริยะ จบแล้ว ก็คือ
ข่าวคราวนะครับในโลกโซเชียล
ตอนนี้เป็นมิตรกันแล้ว
นะครับถึง 5 คดี
ผมก็ไม่ได้อยู่บ้าน
นะครับตอนนี้ก็ทุกอย่างก็
อ๋อก็คือตอนนี้
ผ่านไป 1 ปี นะครับนะตามคำรอลงอาญา
เขาเป็นหลวงพี่อยู่ใช่ไหม สึกแล้ว
นะครับ
อ๋อท่านผู้ชมนะครับตรงอยู่บนหน้าจอนี้นะครับนี่ก็คือนะครับ
ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ